สเปคแจ่มเกินราคากับจอ gaming ตัวใหม่ค่าย Philips ครับ กับ
สองเจ็ด เอ็ม หนึ่ง เอ็น สามสองศูนย์ศูนย์ แซด
ชื่อยาวไปไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับ พูดได้เลยว่ากับจอ gaming ตัวใหม่ของค่าย Philips นะครับ สเปคกับราคาเนี่ย เฮ้ย มันสอดคล้องกันตรงไหนเนี่ย เพราะราคาถูกมาก ถ้าเทียบกับสเปคแบบประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้มันจะมีอะไรให้มาบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ ดีไซน์ตัวนี้ถามจริงเลย ขาจอเขาเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสไปเดอร์แมนใช่ไหม เพราะว่ามันเหมือนมากเลยนะ แค่แซวเล่นนะ คือมันสวย มันดูลงตัว อ่า มันดูมีความ gaming ส่วนมองจากด้านข้างนะครับ เราก็จะเห็นได้นะว่ามันมีความบางอยู่พอสมควรเลยนะ มันไม่ได้แบบถึงขนาดแบบใหญ่เบอร์เทอะปะทาเฮ้ย อันนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังถือว่าสวยงามมาก มันเป็นเหมือนเม็ดพิกเซลอะรู้สึกชอบ อันนี้รู้สึกชอบนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับผมเขาให้เป็นตัวที่ห้อยหูฟังมานะครับ ก็คือคุณเอาไปใส่ตรงด้านหลังนะ แล้วก็เอาไว้ห้อยหูฟังได้ เฮ้ย อันนี้เป็นประโยชน์ดีนะ ส่วนต่อมาครับ การปรับจอขึ้นลงปรับได้ ซ้ายขวาปรับได้ อ่า หรือว่าจะเป็นแนวตั้งปรับได้ คือสำหรับผมเนี่ยในในจอยุคใหม่ก็ควรที่จะมีการดีไซน์แบบนี้เนาะที่สามารถปรับจอได้เลยตรงนี้นะครับผมมันให้ความสะดวกอะมันเป็นสิ่งที่จอยุคใหม่ควรจะมีจริงๆอะมาถึงในเรื่องสเปคกันบ้างครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วก็รออยู่นะครับจอตัวนี้เนี่ยมันเป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็เป็นแผงแบบ ไอ พี เอส นะและที่สำคัญคืออัตรา refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เฮ้ยนี่ให้มาโอเคเลยนะแต่ที่มันเป็นไฮไลท์ของเขาจริงๆอ่ะมันคือตัวนี้ครับมันคือการที่เขาใส่ NvidiaGsync และ AMDFreeSyncPremuim เข้ามาทั้งคู่โคตรดีคือเอาง่ายๆเลยคุณจะใช้การ์ดจอฝั่งเขียวหรือฝั่งแดงก็แรงฤทธิ์เหมือนกันนะครับน้องๆ เรื่องสีบอกเลยว่าก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะว่าตัวค่า เอส อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Adobe Color ครับเขาก็ให้ค่าเปอร์เซ็นต์สีกับจอตัวนี้นะไว้ถึง เก้าสิบจุดสี่ อืมมันทำให้รู้สึกว่าตัวนี้มันสามารถที่จะไปงานตัดต่อได้นะส่วนฟังก์ชันทั่วไปที่เอาไว้ถนอมสายตาเนาะอย่าง Flicker Free Low Blue Mode นะอันนี้เขาก็มีมาให้ครบนะครับ ในสเปคที่พูดมาทั้งหมดนะครับอยู่ในงบ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาททำราคามาเวอร์วังปังยาวมากคือเหมาะสำหรับเกมเมอร์จริงๆอ่ะเพราะว่าด้วยดีไซน์การออกแบบต่างๆนะครับและที่สำคัญคือในเรื่องของแบรนด์เขาแบรนด์เขาก็มาอยู่อย่างยาวนานและเรารู้จักกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นไว้ใจได้มาราคานี้ผมพูดจริงน่าโดนมากน่าโดนมากจริงเออถ้าเกิดสมมติใครสนใจนะครับก็เข้าไปตามกันได้นะครับที่ Shopee นะ Philips Monitor นะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ซึ่งทางร้านค้านั้นนะเขาก็จะโคจากศูนย์โดยตรงนะครับ มีประกัน สาม ปีเต็ม เพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ สองเจ็ด
เอ็ม หนึ่ง เอ็น สามสองศูนย์ศูนย์
Z ชอบมากครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญต่างๆนะ วันนี้ไปแล้วครับคำซามิดา